สวัสดีครับคุณอยู่กับช่องลายแทงกับผมโอนะครับและนี่คือลายแทง daily นะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูกันเป็นครั้งที่ 2 ไปแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับแต่ถ้าใครเจอครั้งแรกนะครับเข้ามาดูแล้วถ้ารู้สึกว่าชอบสไตล์ก็ค่อยมากดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยมันจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนวันนี้นะครับเป็นวันชิวๆที่เราจะมา ร้าน forestè Cafe นะครับวันนี้เรามีนัดคุยงานตอนเช้าแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ร้านตรงนี้ก็จะอยู่แถวนนท์เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนพรำๆนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจริงๆร่มมันบังอ่ะเขามีการพ่นไอน้ำด้วยตรงทางเข้านี่สวยๆแบบนี้ นี่คือเราขอเล่มเมนูเขามาถ่ายที่นี่นะครับเขาก็จะมีตั้งแต่ของข้าวของหวานเลยมีของกินเล่นมีข้าวด้วยจริงจังเมนูก็ประมาณ99 บาทนะครับแล้วก็มีพวกนี้มีชามีกาแฟแล้วก็วันนี้เราสั่งเป็นอเมริกาโน่ส้มมาเดี๋ยวรอของแป๊บนึงเวลาสั่งเสร็จเนี่ยเขาใช้โอนได้นะครับแล้วก็มีเป็นเพจเจอร์แบบนี้มานี่เราสั่งเป็นแซนด์วิชอกไก่มานี่45 บาทวันนี้ก็เป็นวันที่หลายๆคนอาจจะ สนใจว่าทรงผมเราเปลี่ยนไปนะ <laughs> แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าร้านนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นลักษณะที่คล้ายๆจะเป็น glass house นะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวจะพยายามถ่ายไม่ให้ติดหน้าคนนะก็จะ นี่อันนี้คืออเมริกาโน่ยูไม่ใช่ยูซุอเมริกาโน่ orange นะครับเป็นอเมริกาโน่แบบไม่หวานเลยแล้วก็ข้างล่างจะมี เป็นไซรัปส้มนะครับนิดนึง เดี๋ยวลองชิมเวลาคน มันจะฟุ้งๆหน่อย แปลกๆดีมีความหวานหอมๆของส้มขึ้นมา โอ้แต่ถ้ากินแค่ข้างล่างนะหวานเจี๊ยบเลยไม่มีเปรี้ยวตัด นะครับต้อง คนๆนิดนึงนะ บรรยากาศร้านนี้ดีคือตรงที่ คือมันดูเย็นสบายแต่ว่ามันเป็นช่วงฝนตกด้วยมั้งที่เรามาอันนี้เป็นแซนด์วิชอกไก่ เดี๋ยวเราลองชิมดูโอ้จับระวังไว้นะมีไม้จิ้มฟันอยู่ตรงนี้ เขาเสียบไม้จิ้มฟันเอาไว้ให้ นี่มีชีสมีอกไก่มีซอส เดี๋ยวชิมแบบ original เลย เนื้อแน่นมาก หอมอร่อยเค็มๆ ชุดน้องเมย์วันนี้
ชุดมากินกาแฟค่ะ
นี่เมื่อกี้น้องเมย์อวดต่างหู
เรามีชุดเหลืองใช่ไหมแล้วก็มีเป็นพระอาทิตย์สีเหลือง
ทุกอย่างจะเป็นพระอาทิตย์
ฉันเพิ่ม
แล้วก็มีเล็บไข่ดาวด้วย
ก็ต้องบอกว่าโอเคเราใช้ได้อยู่นะสำหรับคนที่อยากมาถ่ายวิวแบบป่าๆ <laughs> เป็นอะไรอย่างนี้นะครับเป็นป่าดงดิบนะครับดิบชื้นนะครับเมื่อกี้น้องเมย์บอกว่าเพราะว่าเขามีละอองฝอยแบบนี้ด้วยนะฮะเป็นสม็อกเป็นไม่ใช่เป็นหมอกนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหมือน glass house อย่างที่บอกเนาะบรรยากาศดีนะครับแล้วก็ ไม่มีรถส่วนตัวมาไม่น่าได้นะฮะเดี๋ยวทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปแล้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรามาอีกที่นึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนมนะครับอยู่ตรงแถวตลิ่งชันคือตรงนี้เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้มีนัดกินข้าวกับพี่ๆดังนั้นเนี่ยวันนี้ใช้ชีวิต2คาเฟ่แล้วแต่เดี๋ยวที่นี่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายรีวิวอะไรเยอะนะครับอาจจะถ่ายแค่คร่าวๆแล้วแบบถ่ายเมนูถ่ายอะไรมาให้ดูนิดเดียวนิดๆหน่อยๆเพราะว่าวันนี้มากินข้าวกับพี่ๆกับผู้ใหญ่เยอะนะครับก็เกรงใจเขาถ้าจะพูดกับกล้องนะครับโอเค
ซื้อแผนที่เลย นะครับผมจะช่วยดูแลให้จะช่วยเคลียร์ให้แต่ถ้าไม่รู้
สีแบบเหมือนเตรียมมาถ่ายกันนี้เลยอะ
นี่และนี่เป็น signature อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือบัวลอยทำเอง และ Story is first นะฮะ เราจะมีใครเชื่อบ้างฮะว่า Bitfit Founder กินนะฮะ แต่ไม่ได้กินหรอกนะฮะ
กินทีสี่ถ้วยเลย
นี่ประเด็นคืออันนู้นไม่เท่าไหร่นะครับมันมาอีกหนึ่งชุด จริงๆเนี่ยลักษณะการกินจะคล้ายๆฟองดูนะครับเพราะว่าเขามีเทียนข้างใต้ตรงนี้มาด้วยวิธีกินนะครับสาธิตโดยคุณหมอสหรัฐนะฮะ
อันนี้ข้าวโพดจะกินใบตองนะครับเพื่อความงามเวลาสีเทานะฮะอันนี้เขาเรียกว่าบัวลอยสีเขียวครับ ใช่นี่คือวงผู้ชายถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ถึงเวลาทานนะครับวงผู้หญิงก็มาเสิร์ฟก่อนนะครับยังไม่สามารถตักกินได้ ใส่เปลือกไปครับแล้วก็อันนี้เป็นอัญชันเป็นบัวลอยอัญชัน ช้อนเขาแบบน่ารักเก๋ไก๋มากมีความเป็น ดอกบ๊วยเหรอดอกอะไรเป็นมะพร้าว ก็ที่เมื่อกี้เรียกคนอ๋อไข่ไข่นกกระจอกเทศ ไข่ด้วยนะครับส้มๆ มัน แล้วก็อันนี้ใส่เลยฮะร้อนน่าจะร้อนเขาน่าจะอุ่นมาแล้วก่อนที่จะมาใส่แล้วก็ใส่เทียม
ฝั่งนี้จะได้ทานแล้วนะครับถ้วยแรกยังครับยังไม่จบฮะฝั่งโน้นยัง
แล้วบัวลอยเริ่มเหม็นหืนแล้วนะครับ สำหรับนู้นนะครับ
นี่คือจะบอกว่านี่คือวิธีกินของเรานะเวลาเรากินเรากินแค่นี้จริงๆแล้วแต่เดี๋ยวใส่น้ำกะทิด้วย ใครที่แบบชอบอยากกินของหวานแต่ไม่อยากกินเยอะกลัวอ้วนกินแค่นี้พอแล้วอยากรู้รสกินเลย นี่คือ another way to กิน to eat นี่
ร้อนเหมือนกัน
ดีนะกระทะทองเหลืองไอ้ไม่ใช่กระทะทองแดง
จะถามให้ ที่มาเปิด
เป็นเหมือนขนมโต๊ะจีนนะ
ก็ดูเป็นบัวลอย
เออบัวลอยอันนี้บัวลอยใส่ข้าวโพดด้วยดิมะพร้าว
มะพร้าวลืม
นี่จะดูเครปเค้กนี่น้องแนนกินคนเดียวหมดเลยอ่ะ นี่คือโรตี นะครับ พี่หมอแอนการันตีแล้วว่าโรตีอร่อยมาก อย่าไปนับเรื่องแคลอรี่นะครับตรงนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังถ่ายรูปสาวๆนะครับต้องบอกว่าแคปชั่นภาพนี้คือมีใครที่ไม่อ่านไลน์กลุ่มนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้นะ ไม่รู้ว่ารูปไหนจะถูกลงในโซเชียลนะครับ ตากล้องเยอะมาก